บิบิมบับชามยักษ์นะครับชามนี้หนักถึง 4.4 กิโล
มันดูเหมือนคลุกข้าวแจกเด็กในโรงเรียนจริงๆมัน
เผื่อเขาเห็นแล้วถูกใจเอาผมไปเล่นซีรีส์
กินข้าวเขาหมดกองอ่ะเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับช่องเดอะแฟนนะครับวันนี้เราจะมาทำบีบิมบับกินกันนะครับ
สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับ แนะนำวัตถุดิบอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ไล่จากฝั่งผมนะ ข้าว3กิโลนะครับ
อันนี้เป็นข้าวแบบญี่ปุ่นนะฮะก่อนหุงก็ต้องมีการเอาไปแช่น้ำก่อน
นี่ครับทางซ้ายสุดนี่เป็นแครอทซอยนะครับ
อันนี้ก็ไปลวกแล้วก็ไปคลุกกับเกลือมาไปหมักกับเกลือ
แล้วก็น้ำมันงาด้วย
ใช่ครับแล้วก็เห็ดนะครับลวกหมักเกลือแล้วก็
น้ำมันงา
น้ำมันงาเหมือนกันถั่วงอกนะครับผักโขมนะครับทำเหมือนกันนะครับเกลือน้ำมันงาครับ
ครับแล้วอันนี้ก็เป็นน้ำมันงา งาขาวนะครับน้ำส้มสายชู น้ำเปล่าโคชูจังนะฮะไข่ดาวแล้วก็หมูเอาไป รวนกับซีอิ๊วขาว
แค่หมูนั่นก็โลครึ่งแล้วนะพวก นี่ครับแล้วก็นี่
อีกอันนึง
สาหร่าย โอเคขั้นตอนแรกคือทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้วเหลือแค่ทำน้ำยำใช่ไหม
ใช่ครับเริ่มทำน้ำยำเลยนะใส่โคชูจังลงไป แล้วก็น้ำเปล่านะฮะ เสียดาย ขวดหนึ่งแพง
อันนั้นก็คือกระปุกหนึ่งเลยรู้ป่ะน่ะ
กระปุกหนึ่งก็ดูข้าวเลย ข้าว2กะละมัง
ข้าวก็เกือบถุงอะใส่ทุกอย่างลงไปแหละน้ำมันงา
น้ำส้มสายชู
น้ำส้ม งาขาว เอาว่า
มนุษย์ให้เข้ากัน
คน เฮ้ยดีใจว่ามีคนตบมุกด้วย
ชิมรสชาตินะครับ
อ่ะเปรี้ยวเออใส่อันนั้น
แซ่บวะ
ยังไม่เปรี้ยว
ระวังพรวดนะครับผม
แต่อย่าเปรี้ยวเยอะนะเดี๋ยวมัน
อย่าเปรี้ยวให้มากนะ
เราเติมน้ำส้มลงไป
อู้
พอเชื่อพี่เอาอยู่
เอาอยู่เอาอยู่ได้
เมื่อกี้พี่ชิมแล้วประมาณขาดเปรี้ยวประมาณนี้
เฮ้ย อันนี้เชฟโป้งมั้ยครับเนี่ย
ใช่ฮะมั่นใจมาก
ประสบการณ์ทำอาหารมามากกว่า10นะฮะ
อ่ะ
ตาปั้น
หมูแดง
จะได้เจ้ากัน
ได้ยัง
เปรี้ยว
ได้แล้ว
ได้แล้วทำไมหน้าตาไม่มั่นใจเลยฮะเชฟ
ตอบถูกต่อไปเราเรียงก่อนหรือราดน้ำยำก่อน
เรียงก่อน
เรียงก่อนนะ
โอเค
เรียงทุกอย่างลงไป เจาะจานนี้ไว้
มาครับขั้นตอนแรกนะครับวางไข่ดาวลงไปตรงกลางครับ3ใบนะครับนี่ ครับ
สวยงามตามท้องร่องนะฮะ
ครับ
เรื่อง
อ๋อ
ต่อไปนะครับแครอทนะครับนี่
ใส่ไปมุมหนึ่ง
วางไปรอบๆ
มุมเดียว
คนละครึ่ง
มุมเดียวนะ
นี่นะครับแครอท ถั่วงอกนะครับง่ายๆก็คือเอาทุกอย่างมาเรียงรอบๆจานนะครับ นี่นะครับ เป็นอาหารที่ดูเหมาะกับโอปป้าแบบผมมากต่อไปก็ใส่หูดลงไปนะครับ
เห็ดครับ
ครับผมเห็ดครับ
วันนี้พูดผิดกันบ่อยนะคะ
ไป
มีมุกทุกเมนูเลยนะฮะเนี่ย
ครับผม
ทางนู้นนะฮะสงสัยชอบกินถั่วงอกเป็นพิเศษนะฮะ
คือจริงๆมันเท่ากันมันหยิบครึ่งแล้วแต่โป้งแผ่โป้งไม่ยอมหยิบเป็นก้อนไงไม่เผื่อที่อย่างอื่นไง
อันนี้นะบิบิมบับอันนั้นน่าจะชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะ
ไอ้นี่ <laughs> มาครับขั้นตอนต่อไปครับผักโขมนะครับนี่
ไม่มีมุกเหรอ
มันมีอะไรอันนี้มันคือผวยเล้งเหรอไม่ใช่มันคือผักโขมเลย
ไม่ใช่ ใช่มา
ต่อไปบ้าน
ต่อไปครับหมูสับครับคนละ4ทัพพีก่อนละกัน นี่นะครับหมูสับ หนึ่ง
หนึ่ง
หมูสับสอง หมูสับสาม
เห็นไหมผมบอกแล้วผักมันต้องขยุ่มเข้าไปเป็นก้อนๆ
หมูสับสี่ครับ
ว่าที่มันไม่พอ
แค่เห็นก็อิ่มแล้วอะ
สอง
ขอโทษขอโทษ
สาม
ไปกินยังไงหมดวะ
นี่เนี่ย ผม6แล้วผม7แล้ว
โหต้องเช็ดสิวะ
เออวะ ปั้นเอาไปหมด
มา หมูสับเราโคตรเยอะผม
มา
คนอะไรกินหมูสับคนละเกือบโล
ครับนี่นะครับเดี๋ยวผมขอเกลี่ยให้ หน้าตาสวยงามก่อน เย้
เฮ้ย
นี่เห็น
กลายเป็นว่าของโป้งนี่แบบดูดีมีระดับ
คือผม เห็นหมูสับอยู่แล้วผมก็รู้ว่าผักอ่ะมันต้องประหยัดที่
โป้มาขั้นตอนสุดท้ายแล้วเลยเนี่ย
ราดน้ำยำเอ้ยต้องสาหร่ายก่อน
เอ้ยเหลือสาหร่ายด้วย
นี่สาหร่าย
อ่าถูกต้องครับโป้ง
เราต้องบี้มันลงไป มันเหมือนสาหร่ายโรย
โหสวยงามว่ะ
เอ้ยอย่าบังไข่ดิเฮ้ย
เฮ้ย
มันว่ะ
เทคนิคโป้งดีกว่าว่ะ
เรื่องบีบนี่ผมถนัดมาก
สรุปน้องปั้นกับเนเน่สวยที่สุด
พูดดีเอาไป10 บาท
ขอ20ได้ไหมช่วงนี้จน
ขอด้วย
ปันกับเน่คนละ10 บาท
สรุปที่เรียงมามันไม่มีประโยชน์เลย
สรุปที่เรียนมาก็
หายไปในหมู่สาหร่ายแล้ว
ประมาณนั้น
ไม่เดี๋ยวยังไงมันก็ยำอยู่ดีอะ
ใช่
ยังไงเดี๋ยวเราก็
มา
นี่นะครับให้ดูหน้าตาไปเรื่อยๆนะครับว่ามันไม่ค่อยน่ากินไปเรื่อยๆนะครับ มาใส่สาหร่ายเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายป้อง
ใส่น้ำยำ
แบ่งน้ำยำกัน
เวลาช้อนใบช้อนเลยเพื่อน
หนึ่งเอาขอสองนั่น
มาครับ
มาใส่ไปสอง
3เลยก็ได้ครับ
น่ากินว่ะ
น่ากินปะ หน้าตาเหมือนซอสเย็นตาโฟนะ
เฮ้ย
มา
เหมือนน้ำราดหมูแดงมากกว่าป้อง
ก็มา
สามช้อน
นี่คุณกำลังบูลลี่เชฟทั้งสองอยู่นะฮะเนี่ย
เอ้ย เราไม่บูลลี่หมูแดงดิ หนึ่ง สอง
2
อันเดี๋ยวถ้วยบางชาม
3
สามสี่ไปเลย
4
สี่ พอยัง สี่ ไปคลุกตอนกินดีกว่า
คลุกก่อนกินดีกว่าครับโอเคมา
เฮ้ยเดี๋ยวผมอยากลองชั่งน้ำหนักดูมากเลย
ชามมันประมาณเท่าไหร่
2.5
ชามหนัก 2.5
ตัก
มันเห็นปะวะ
มองไม่เห็นว่ะ
ขึ้นมาเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
6.9 กิโล
6.9 เฮ้ย 4.4 หมดอยู่มัน
โอ้โหกำลังใจมาเต็ม
กินหมดอยู่
ไม่งั้นผมเลิกกินแล้วเห็นกะละมังใบนี้งั้นเดี๋ยวเราเคลียร์เฟรมเราเริ่มกินกันดีกว่าครับ
มา
มาครับครับและนี่นะครับก็คือบีบีมบับชามยักษ์นะครับชามนี้หนักถึง 4.4 กิโล
ผมว่าอย่าเรียกว่าชามเลยมันเรียกมันว่ากาละมังยักษ์ดีกว่า
เฮ้ยพูดให้มันไม่น่ากินเฮ้ยมันน่ากิน
<laughs> กาละมังยักษ์ ต่อไปเรามาคลุกข้าวแจกเด็กทั้งโรงเรียนกัน อุ้ย
ไข่แดงเยิ้ม
เจาะแล้วระเบิดเลยวะ
คือโดนไป
ขั้นแรกคลุกก่อนก่อนจะเริ่มกิน
แค่คลุกก็กล้ามขึ้นแล้วครับคนเกาหลีบอกว่าทำไมเอาอาหารประจำชาติเขามาย่ำยีได้ขนาดนี้ป้อง
เฮ้ยเราย่ำยีเนี่ยกินจานใหญ่ๆเฉย
ใช่ไหมแสดงว่า
เราชอบไงเรากินเลยกินจำนวนมากไง
ใช่เผื่อเขาเห็นแล้วถูกใจเอาผมไปเล่นซีรีส์
กินข้าวเขาหมดกองอะไรเงี้ย เฮ้ยคลุกมาก็ดูทั่วถึงอยู่นะ
ทั่วถึงนี่
แต่ว่า แบบมันดู balance อยู่อะตับกับข้าวอะ ฉลาดมาก มันดูเหมือนคลุกข้าวแจกเด็กในโรงเรียนจริงๆมัน
ตะคริวขึ้นแขนแล้วเนี่ย
มาโอเคครับตอนนี้เราก็คลุกเสร็จแล้วนะฮะ
นี่หน้าตาน่ากินมาก
ถึงกับต้องเอาทัพพีมาคลุกนะฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะใช้มันกินต่อด้วยเลย
ใช้ทัพพี ไหนๆก็เลอะแล้ว จับเวลากินกันหน่อยไหม
เอาดิผมเริ่มเลยนั่น
3 2
พากให้ด้วย ลองชิมนะ
เฮ้ยตอกติดว่ะ
โอ้โห
อร่อยมาก
ผมไม่ทัพพีไม่ถนัด
ผมก็ใช้ไม่ถนัด เกาหลีมาก
เมื่อกี้ปันกับเนยทำอยู่อะเราทำขายอะไรไหม
น้องไม้อะไม้ไม่ได้ทำเหรอ
เปิดเป็น น้อยกับแม่
มันกินเพลินมากอ่ะมันเหมือนมีพวกผักอะไรพวกนี้ตัดเลี่ยนด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะดูมีประโยชน์นะ
ใช่ฮะ
ที่มันรู้สึกว่ายากอะที่วันนี้ทำเพราะว่าทุกอย่างมันเยอะไปหมดไง แค่หุงข้าวยังยากเลยจริง
แล้วแบบพอเราทำเองเนี้ยเราเลือกได้ไงอยากใส่ไข่เยอะไหมอยากใส่ผักอะไรเยอะ
ๆอืม
อยากได้รสชาติซอสหวานเค็มเปรี้ยวอะไรเราก็เลือกใส่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้สึกไม่ยุบเลย
เอ้ยรถเยอะอยู่
ไม่ยุบอยู่ลองดันลงไปดิมันจะแบบเลยก้นเลยครึ่งจานไปเหมือนกันหมายถึงจากปากอะ
มีแฟนคลับถามว่าจะมีจัด meeting ไหมคะ
จะมีคนมาเหรอครับ
วัวเขวงอะ
ยืนกันอยู่ 3-4 คน
กลัวเหงา
นั่งกินข้าวกันอยู่ปี5 คน
อย่าเรียกว่า meeting เรียกว่ามากินข้าว คิดว่าจะหมดไหมคะ
หอมใคร
ถามทั้งคู่
แล้วตอนนี้ในหัวคือไม่หมดแต่จะพยายามทำให้ดีที่สุด กำจัดไปทีเดียว ก้อนที่คลุกไม่ถึง <laughs> ก้อนที่ไม่เลอะซอส
ยังไงก็เข้าปากไม่หมดมั้ง
เอาล่ะ
ไม่ ไม่
Let's see.
ไม่มีทาง
เอ้ย25 นาทีครึ่งแล้วจ้า
แล้วใช่ไหม
โป้งหมดยังอ่ะ
สามสี่คำผมบ้างหมู
ป้าเหลยประมาณ3 4 10คำอ่ะ เริ่มหยิบอุปกรณ์ช่วยเหลือนะเป็นส้อมนะฮะ
มาสุดท้ายจริงๆแล้วผมกวาดได้แค่นี้แหละ
เดี๋ยวขออีกเม็ดนึง
ขออีกเม็ดหนึ่ง ไป ถือว่าเหม่อๆแล้วกัน เหม่อๆแล้วกัน
อืม อืม
23 นาทีเท่าไหร่เนี่ย
ยึดปากยึดปาก
35เกลี้ยงนะครับผม
โอเคครับก็หมดไปแล้วนะครับลองไปทำกันดูนะครับบีบิมบับ
บีบิมบับ
บีบิมบับ พูดยากบีบิมบับชามยักษ์เอ้ยไม่ต้องชามยักษ์จานปกติก็ได้ใส่ชามปกติใส่จานปกติจะได้ไม่ต้องมานั่งอิ่มอะไรเกินไปน้อยๆอร่อย
อืม อืม เอ้ยผมว่าข้อดีของไอ้อันนี้เลยนะคือมันไม่ต้องไปผัดให้มันยุ่งยากนะมันเหมือนกับเอามาเรียงเรียงกันแล้วก็เอามาคลุกในจานได้ใช่ไหมใช้แค่วิธีลวกผักอย่างเดียว
ใช่ ผัดหมูด้วย
ผักรวนหมูนิดนึง
หมูบางทีมันก็รวนในหม้อได้ป่ะเอาไปรวนกับซีอิ๊วอ่ะ
ใช่ครับ
มันง่ายอ่ะ
ส่วนน้ำจิ้มก็แทบจะสำเร็จรูปอยู่แล้วแค่ทุกอย่างมาคลุกรวมกันนะใช่ไหมแล้วมาราดทำง่ายครบ5หมู่แถมได้ feel เหมือนเป็นพระเอกเกาหลีด้วย
เลยครับ
อันนี้ผมคิดเอาเองโอเคได้หนึ่งตอง
โอเค
ไม่ผิดด้านแน่
อย่ามาประกบกันเลย <laughs> ขนลุก
ทำไม่ลงฮะ
โอเคครับงั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่อง The Fat
Follow IG thefadd_official
TikTok thefadd_official
แล้วก็เพจ thefadd BlogVlog ด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ